สวัสดีครับผมไม่ได้มานานเลยครับ อู่ช่างภู อันนี้รถอะไรนี่ มีคนอยู่ไหมครับ
มีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีช่างภู เอ่ เป็นยังไงไปอยู่จันทร์
เรื่อยๆพี่ไม่ยอมไปหาเลยอ่ะ
อู้ <laughs> ว่าจะ เปิดบลูทูธหาอยู่ <laughs> มันไกลเนาะ
ไกลมาก
อืม
เดือนหนึ่ง
ไปอยู่นู่นเดือนหนึ่งเลยนะ
ใช่เดือนกว่าพี่เดือนกับอาทิตย์หนึ่ง
ไปทำอะไร
โหชุดใหญ่เลย
นะ
ท่อเทอร์โบปั๊มโครงหลังคาเราหน้าผาก บังฝุ่นเต็มเลย
เออ นี่
ครับ แล้วก็มีงานปั๊มมาด้วย
งานปั๊มอีก
ใช่
อันนี้ทำอะไรกันนี่
คันนี้ก็
ทำไมได้กลิ่นโซล่า
นี่จะเอา
ล้างเครื่อง
ใช่ล้างเครื่องก่อนทำ
เอช โอ เจ็ด ดี ด้วยนี่
ใช่ ปั๊มโมเขาฉีดซิ่ง
เหรอ
เทอร์โบ
ป๊าด
ท่อพร้อมปลาย
คันนี้ผมต้องติดตามแล้ว เพราะว่ารถผมก็เครื่องตัวนี้ อยากแซดอ่ะอยากแซดอ่ะ
เซตแน่นอน
อินเตอร์วะ
อินเตอร์ชุดใหญ่เลย
อันนี้อินเตอร์วะ
อันนี้อินเตอร์วางอินเตอร์ด้วย
อ๋ออันนี้วางอินเตอร์ด้วย
ใช่อินเตอร์ด้วย
อืม
อินเตอร์เทอร์โบของมาหมดแล้วเหลือแต่เวลาทำเนี่ย
อันนี้สิบล้อวะ
อันนี้สิบโลครับ
อืม สิบล้ออู้ร้อยเก้าห้าเอง
ร้อยก็หาย แรงร้อยก็หาย
ฮะ
แรงจะตาย
มันมันเป็นเป็นเกียร์อะไร
อันนี้ห้าเกียร์ธรรมดาพี่
อันนี้ห้าเกียร์ธรรมดาเอง
ใช่ เขาก็วิ่งอ้อยอยู่นะปีที่แล้วเขาก็วิ่งอ้อย
อืมเหรอ อืมนี่ถังลมเขาอย่างงี้
ใช่ไม่ค่อย
แบบนี้เลยแท้ห้างเลยนี่
ครับ น่าจะเท่ห้างอ่ะพี่ ไม่เห็นมีรอยแกะอะไรนะน่าจะเท่มั้ง
อืม
เหมือน สาม เอ็ม
ถังลมเขาเล็กเนาะ
ใช่รวม
เปลี่ยนถังลมใหม่ ใหญ่ยาวหน่อย หรือว่าเรียง สวย
รถเปิดหัวก็เรียง เจอเรียงสามหกอีก
<laughs> นี่
สามหกขยับมาใหญ่ซื้อลังแบตซีรีส์เจ็ดมาใส่
ต้อง ดัด ไหมดัดแป๊บไหม
เขาแถวนั้นเขาไม่ฮิตดัดครับพี่เขาใช้สายโพลีเลย
นี่ อ๋อใช้สายเอา
ใช่ ดัดก็ดัดได้แต่ว่ามันเสียเวลา
เสียเวลาก็คือเดินสายเอาเลย
ใช่เดินสายจำ
เออเดินสายมันง่ายกว่าดิเนาะ
ใช่ถ้าดัดก็ต้องมาจอดบ้านเรากว่าจะได้แต่ละเซน
เนาะ
ครับ
เออ อู้เราติดตามเลยคันนี้อะไรนะ
เอช โอ เจ็ด ดี
ทำอะไรมั่ง
ปั๊ม ปั๊มโมฉีดซิ่งรู้จักอยู่
ปั๊มโมหัวฉีดซิ่ง
อืม
โอ้โหงบเท่าไหร่อะไร
ยังไม่ได้คำนวณเลยพี่มันต้องดูว่าปั๊มเป็นอะไรอีกทีนึงว่ามีอะไรในปั๊มอะไรเสียหายไหม
อืม ในปั๊มมัน
ปั๊มฟัง
มัน เป็นคันเร่งข้างหรือคันเร่งบนเนี่ย
เร่งข้าง
ข้าง
ใช่
ปั๊มก็น่าจะเป็นช่างโยใช่ไหม
ช่างโยที่นี่ช่างโยอย่างเดียว
เอฟ เอ็ม สาม เอช นี่ สาม เอช ก็ เอช โอ เจ็ด ดี ใช่ไหม
ใช่
H ก็คือ เอช โอ เจ็ด ดี
ใช่ไหม
เอฟเอ็ม ก็เป็นสองเพลา สามอ่ะ
สามไม่รู้เหมือนกันนะเรื่องมันลวก
สาม
แต่ว่าผมว่า
สามอะไรวะ ฮะ
พี่ว่าเดิมอะเพราะว่าเดิมเลยนะเดิมเหมือนกัน
เดิมเลยนี่เดิมห้างเลยนี่
เดิมห่างว่าติ๊กเกอร์อะไรยังนั่นอยู่เลยเนาะ
เออ
อืม
โอ้ยเดิมห้าง อืม ติดตามได้คันนี้ครับ เอช โอ เจ็ด ดี แซดแน่นอนครับเพิ่มอินเตอร์ด้วย
สดก่อน
ฮะ
พอละ
เอาทำเลยทำเลยทำเลย ไหนอยู่อีกคนนี่
สองน้องรับ
ลูกน้องหลับ
ครับ
เท่าแก่ทำงาน
โอ้ยเพิ่งตื่น
<laughs> อันนี้ ใส่อะไรบ้างนี่
ก็น้ำยาเที่ยงกงธรรมดาเลยเลยพี่
น้ำยาล้างเครื่อง
ใช่น้ำยาล้างเครื่องเลย
อืมเอาฉีดอย่างนี้
ฉีดทิ้งไว้
ฉีดทิ้งไว้
ใช่เราทำความสะอาดเวลาเราถอดเนี่ยฝุ่นเฟินอะไรเงี้ย
โอ้
ทำทุกคัน
แล้วเราฉีดอย่างนี้เสร็จทิ้งไว้แล้วเอาน้ำล้างเหรอ
ใช่ครับน้ำแรงฉีดใช่ครับน้ำเปล่า
น้ำเปล่า ฉีดเลย
ฉีดเลย
เอารอชม
อย่างน้อยมันก็ทำให้สะอาดสักหน่อยอะพี่เวลาถอดฝุ่นเฟินมันจะได้ไม่เข้ารถเข้าอะไรเงี้ย
เนาะ อืม โอ้ยมาทำอู่นี้นี่ล้างเครื่องให้พร้อมเลยนะ สะอาดเลย
ไม่สะอาดเท่าไหร่อะ
เออมันเป็นเกียร์ธรรมดาเลยเนาะ
เกียร์ธรรมดาห้าเกียร์ เหมือนเหมือนนั่นนั่นเลยเหมือน สองเค ที่เราทำ
อ๋อ
แต่ สองเค มันเกียร์ใหญ่ไง
โอ้นี่ แล้วคันนู้นมาทำอะไรคันนู้น
คันนู้นเดินท่อครับ
เดินท่อ
ครับเดินท่อไอเสีย รถทีมงานที่พี่วุฒิไปนั่นแหละที่ให้โทรหาพี่วุฒิ
ทีมงานอะไร
ทีมงานเสียตังค์ไง
อ๋อเหรอเสริงสางอะ
อ่า เติมสางอ่ะ
เดินท่อแบบเดินเดินท่อไอเสียนะ
ใช่เดินท่อไอเสีย
อืม
อยากได้ทรงสวย
ทรงไม่สวยขับไม่สนุกว่ะ
ๆทรงแจ็คมาดูว่ารถมันแก่แล้วล่ะ
เออ รอชมนะครับคันนี้ เดี๋ยวติดตาม คันนี้ เพราะว่ายังไม่ค่อยได้ถ่าย เอช โอ เจ็ด ดี เท่าไหร่
อืม แล้วก็ดูจะไปทิศทางไหนยังนึกทรงไม่ออกเหมือนกัน
เออ เนาะ
ครับมันต้องขึ้นก่อนนึกเครื่องทรงออก ทรงแต่ละคันรุ่นเดียวกันเครื่องเดียวกันบางทีเดินทรงอินเตอร์ไม่เหมือนกัน
อืม
<laughs> นั่นแล้วแต่ช่าง
เนาะ
อันนี้น่าจะได้เจาะอ่างแล้วพี่
เจาะอ่าง
ใช่เพราะมันมีแป้นขางเครื่อง มันมี
นี่รถผมไม่เห็นต้องเจาะเลย
แต่ละรุ่นแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันพี่
นะ
ครับแต่เครื่องไม่เหมือนกันหรอก
รถผมไม่ไม่ได้เจาะอ่างนะ
อันนี้ไม่มีแป้นมาให้เลย
บอก นี่ยะ เรื่องเป็นกับเครื่องนอกเครื่องไทยหรือเปล่า
มันน่าจะเกี่ยวพี่เครื่องนอกน่าจะส่วนมากเครื่องนอกจะมีมา
อืม
อืม
อันนี้เครื่องไทยอาจจะไม่มี
ใช่ครับ
เป็นไงงานท่อ
มันพ่อกันเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆทำไม่ทันเลย
ทำไม่ทันหรอก ครับ
โอ้ทำไม่ทันก็แบ่งงานให้ทำหน่อยไหม ไม่มีงานทำเลยเนี่ย
ได้เลยดีแล้ว ได้กี่ชุดเจ็ดชุดมั้งมันได้ยังทำ
อ๋อนี่นะ
กับทำวางกับ ทำให้ลูกน้องทำไว้เผื่อรถลูกค้าเขามากับติดตั้ง
อืม ใครอยากได้ท่อก็มา ช่างภูจัดให้ โอ้ สลบสลายเลยวะ ดู ฝนตกไหมช่างภูที่นี่
ตกครับตก
อันนี้เขาของอะไรนี่
อ่าปลูก เอส ดี ก็นี่แหละ เอช โอ เจ็ด ดี
อ๋อนี่เขา เอช โอ เจ็ด ดี
ใช่ที่ต้องได้ทำ
เทอร์โบมายัง ของอะไร
โปรเซส
โฮเซต ไหน เนี่ย เนี่ยที่จะใส่ เอช โอ เจ็ด ดี
ใช่
เดี๋ยวดูหน่อย
สเปคปั๊มโมนะ
สเปคปั๊มโม
ปั๊มโมโม ปั๊มซิ่ง
สเปคปั๊มซิ่งโอ้ต้องมีสเปคด้วย
อ๋อมีแล้วเนาะ
อืมนะอธิบายหน่อยสิ
แม่อธิบายได้ไหม
<laughs> หมกเหรอ ชอบแต่หมกเนี่ยอีอธิบายไม่มีอะไรแล้ว
ไม่ได้โม้แค่ใบมัน
มันยังไงอัน อธิบายไม่ต้องเยอะอะไม่ต้องเยอะ เปลี่ยนอะไรมั่ง
กันรุ่นซิ่ง
การรุนซิ่ง
ใช่ชุดในกันรุ่นซิ่งบูทซิ่ง
บูทซิ่งอีก
ทำระยะ balance มาเรียบร้อยนะ
balance เรียบร้อย
ใช่นี่ balance เทอร์โบจะเน้นการเจียไม่เน้นการถ่วงมันถ้าเป็นล้อรถเราจะเน้นการถ่วงใช่จะกลัวถ่วงแต่เทอร์โบเน้นการเจีย
อืม อืม
เพราะมันหล่อขึ้นรูปมาแล้ว
แล้วโครงอ่ะ
คงนี่ตัวนี้ คงไม่มีเบอร์เขาไม่ยอมมีเบอร์ให้
นี่นะ
อืม อืมเคิร์ฟอาตรงเป๊ะ
ตัวนี้อ่ะ
อันนี้ของไอ้นี่ของไอ้ล็อกกี้สองสี่ศูนย์
ร็อกกี้สองสี่
ใช่
โบอะไร
โบยังไม่แน่ใจเลยพี่
อืมไอ้นั่นน่ะอะไรนะ
ว่า อันนี้ของ
ของอะไรนะ
หก เอช เค
หก เอช เค
ใช่ที่ไปทำมาที่จันทร์
อ๋อ เขาเปลี่ยนเหรอ
ใช่เขาเปลี่ยนโบ
อ๋อ
อันนั้นก็ปั๊มพิโยเหมือนกันปั๊มพิโยโบ
นี่ ตัวแรงครับโฮเซต
คนละเรื่อง
ห้าศูนย์บ่
ห้าศูนย์ครับ
ตัวฮิตเลยนะตัวนี้นะครับ
ตัวฮิตครับ
อืม
แต่สเปคมีหลายใบมาก
ที เอฟ ศูนย์แปด แทบจะแบบ <laughs> เงียบเงียบ
ที เอฟ ศูนย์แปด มันแพง
แพงเหรอ
ใช่แพงมากครับ
อืม
ของ
แพงจริง
ของจีนก็ถูก
อืม
อืมของจีนก็เยอะครับแต่ว่า
ครับ
ถ้าเป็นของแท้จริงๆอ่ะทนแน่นอนครับ แต่แพง
แพง
ใช่ครับแพง
ต่างกันเท่าไหร่ ราคาโฮเซตกับไอ้นั่น
เป็นหมื่นเลยนะพี่
ทีเอฟ เป็นหมื่นเลยเหรอ
ใช่เป็นหมื่นเลยนะ ถ้าแท้นะ
ราคาราคา ที เอฟ นี่เท่าไหร่นะ
ถ้าถ้าคาทีเอฟถ้าตอนนี้ถ้าที่เท่าที่พร้อมพร้อมใช่
อืม
มีต้องมีสองหมื่นห้าถึงสามหมื่น
สองหมื่นห้าเลยเหรอ
ใช่ พร้อมโครงหลังพร้อมพร้อมจับใส่เครื่อง
แต่อันนี้เท่าไหร่หมื่นกว่า
หมื่นกว่า
อืม ก็ประหยัดกว่าตั้งเยอะนะ
ใช่ มันแล้วแต่คนชอบครับ
อืม
ชอบแบบไหนบอกเราเราจัดให้ได้หมด
จัดไป แต่ตัวนี้ถือว่าใช้ดีนะ ของผมใช้อยู่ก็ไม่เป็นไรนะ
ใช่ครับ มันก็ใช่ดีพี่ไม่เป็นไรหรอก
อืม
มันอยู่ที่ ถ้าเป็นผมมันอยู่ที่ว่าสมบูรณ์ไหมบูทเทอร์โบเป็นยังไงไม่ใช่บูทเทอร์โบเยอะ
อืม
แต่ว่าเนื้อบูทไม่มีอะไรประมาณเนี้ยครับในย่านรอบมีเนื้อบูทให้ไหมควรใช้ในย่านไหนเนื้อบูทอะไร
อืม
ต้องอย่างนี้ครับ อยากได้เทอร์โบอะไรจัดให้ได้หมดครับอาจจะบอกสเปคเครื่อง
เอาฉีดไว้เหรอ
ฮะ
ล้างยัง เอานี่มาดูครับรถเสียโดมครับ นี่ ว้าเดินเดินท่อใหม่ เปลี่ยนเทอร์โบ
ครับเปลี่ยนเทอร์โบ
โอ้โห อะไร เอช เอ็กซ์ ห้าสิบ
เอ เอ็กซ์ ห้าศูนย์
เอ้ยโบเก่ามันยังไงโบเก่า
หัวเก่ามันไม่แรงครับ หัวเก่ามันไม่แรง
ฝั่งนู้นก็เดินใหม่ละไปดูก่อน
เดินใหม่ครับ เดินให้ใหม่หมดเลย
นี่รถเสียโดม เจ โอ แปด สองหก นะครับ ว้าวนี่ นี่ ลองหน่อย ลองฟังเสียงหน่อยสิโบเดิมไม่ค่อยแรงครับ ดีกว่าเดิมเยอะเลย ดีกว่าเดิมเยอะ โอ้ สุดจัดสุดจัดอ่ะ เจอกันใหม่ครับ